เกินต้านทานมาตาลดาเรตติ้งก็ปังแถมดูสดทะลุล้าน นาทีนี้จะเอาอะไรมาต้านความปังความร้อนแรงของมาตาลดาผลงานละครสุดปังของวิก3พระราม4โดยผู้จัดจ๋ายศินีที่นอกจากคำชมว่าเนื้อเรื่องบทละครและนักแสดงจะดีงามมีซีนเรียกน้ำตาได้ทุก EP แล้วกระแสตอบรับและเรตติ้งก็ปังสุดๆโดย2ตอนล่าสุดแม้ว่าจะอยู่ในช่วงหยุดยาวแต่ก็พาเรตติ้งมาสูงได้ถึง 4.1 และ 4.1 ทั้ง 2 EP ที่สำคัญยอดดูออนไลน์สดๆทะลุ 1 ล้านวิวเรียบร้อยแล้วปังเวอร์เบอร์แรงสมมงจริงๆ